สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ด้านขวาก็เป็นซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสาม ก็จะพามาชมความคืบหน้า สถานีครุใน ซึ่งอยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ล่าสุดนะครับ ก็ติดตั้งทางยกระดับ หน้าศูนย์จำหน่ายรถยนต์ ISUZU และเคลียร์พื้นที่เตรียมสร้างทางขึ้นลงครบทั้ง สี่ จุดแล้ว ถ้าสนใจความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยบริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวลลอปเมนต์จำกัด ผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่งและสถานียกระดับ ในสัญญาที่ ห้า ช่วงดาวคะนองมาถึงครุใน ได้ทำการปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราว ฝั่งขาเข้า สอง ช่องทาง บนถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณสถานีบริการน้ำมันซัสโก ถึงศูนย์จำหน่ายรถยนต์ ISUZU ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตร เพื่องานประกอบและติดตั้งทางวิ่งยกระดับ รถไฟฟ้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉพาะในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาจนถึงตีสี่ มีผลให้ช่องจราจรฝั่งขาเข้า สามารถสัญจรได้ หนึ่ง ช่องจราจร และฝั่งขาออกสามารถสัญจรได้ สาม ช่องจราจร ก็ปิดเบี่ยงเฉพาะกลางคืนนะครับ ท่านที่เดินทางอยู่กลางวันก็ไม่มีปัญหานะ เขาปิดตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มนะครับ ไปจนถึงตีสี่ ผมย้ายมาเดินถ่ายในด้านฝั่งขาเข้านะครับ รถก็มุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดง ทางวิ่งตอนนี้ติดตั้งได้ประมาณหนึ่งช่วงเสา ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร ขณะนี้นะครับ ก็มีการเร่งติดตั้งทางยกระดับหน้าศูนย์จำหน่ายรถยนต์ ISUZU และได้รื้ออาคารสร้างทางขึ้นลงสถานี ครบทั้ง สี่ จุด ความคืบหน้าณสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสัญญาที่ ห้า ช่วงดาวคะนองถึงครุในงานโยธาก็ทำได้ สิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถร่วมสนับสนุนช่อง วี พี มีเรื่องเล่านะครับ ได้อีกหนึ่งช่องทางแล้ววันนี้ นั่นก็คือการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ จากทางช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากนะครับ นั่นก็คือ ปลาหมึกสามรสอยู่ในกล่องนะครับเก็บรักษาง่าย รสชาติกำลังดี น้ำหนักนะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบกรัมราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือหมูฝอยเก็บง่ายรักษาง่ายรสชาติหวานกำลังดีน้ำหนักนะครับในกล่องนี้ก็คือสี่ร้อยกรัมราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาททั้งสองผลิตภัณฑ์นี้นะครับจัดส่งฟรีสั่งซื้อได้แล้วนะครับวันนี้ โดยผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี นะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนี้ขอบคุณครับ สถานีครุในนะครับก็เป็นสถานีสุดท้ายของโครงการ ตั้งอยู่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบรูปแบบก็จะเป็นสถานีแบบยกระดับ มีทางขึ้นลงทั้งหมดสี่จุดดังนี้ทางขึ้นลงที่หนึ่งอยู่บริเวณพื้นที่ว่างบริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทย ทางขึ้นลงที่สองอยู่บริเวณศูนย์ซ่อมช่วงล่างรถยนต์พรเทพโชคอัพทางขึ้นลงที่สามพื้นที่ว่างบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบทางขึ้นลงที่สี่บริเวณปั๊มซัสโก้ติดกับคลองเจ๊กทิม โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มีระยะทางรวมนะครับ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบ สถานีและโครงสร้างทางวิ่งแบบยกระดับอีก เจ็ด สถานี มีอาคารจอดแล้วจรสองแห่งอยู่บริเวณสถานีบางปะกอกและสถานีราชบูรณะ ภาพรวมทั้งโครงการนะครับณสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานโยธาก็ทำได้ สามสิบสามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้ ครึ่งทางเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงฝั่งด้านทิศใต้ ถนนด้านล่างก็เป็นฝั่งขาออกนะครับรถมุ่งหน้าไปทางป้อมพระจุล และด้านขวาของผมก็จะเป็นปั๊มซัสโก้นะครับ ด้านข้างของปั๊มซัสโก้ก็จะมีทางขึ้นลง ตรงนี้เป็นทางขึ้นลงจุดที่สี่ ผมมองมองดูนะครับมีล้อมรั้วนะ ตรงนี้จะมีต้นไม้ขึ้นอยู่ต้นใหญ่ๆ เขาได้ทำการตัดออกไปนะครับเพื่อเคลียร์พื้นที่สำหรับงานก่อสร้าง ทางวิ่งก็จะมาข้ามสะพานลอยนะครับซึ่งเป็นสะพานลอยที่ข้ามไปยังฝั่งปั๊มน้ำมันซัสโก้นะครับ กับฝั่งที่อยู่ตรงแถวโรงงานอุตสาหกรรมเคมีไทย ตอนนี้ผมมายืนด้านหน้าบริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทย ซึ่งเป็นจุดที่มีทางขึ้นลงนะครับจุดที่หนึ่ง เสาที่มีปุ่มๆนะตรงปุ่มๆนะครับก็คือจุดที่สำหรับเกาะสกายวอล์ก ก็กั้นรั้วอยู่นะครับแต่ว่าไม่ปิดทั้งหมดนะ ในส่วนด้านหน้าที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ยังไม่ปิดกั้นนะครับก็เลยทำให้สามารถจะถ่ายคลิปได้ ตรงนี้ก็มีป้ายงานก่อสร้างของกรมทางหลวง ก็เป็นงานก่อสร้างซ่อมแซมสะพาน ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนก็มีต้นไม้ขึ้นรกนะ ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับคลองก็มองแทบไม่เห็นเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นคลองเจ๊กทิม เสาอ้วนๆนะครับที่เป็นร่องๆนะตรงนั้นเป็นเสาสถานีนะครับส่วนต้นผอมๆก็คือเสาทางวิ่งยกระดับ ตอนนี้ผมขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับมาใกล้ๆกับแถวตลาดครุใน ตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นลงที่สองนะครับ จุดขึ้นลงที่สองเนี่ยก็จะอยู่ตรงศูนย์ที่เขาทำเกี่ยวกับโชคอัพตรวจสภาพรถด้วยนะครับ ผมเห็นมีการรื้ออาคารออกไปนะเป็นอาคารแบบชั้นเดียว ยังรื้ออาคารไม่หมดนะครับผมว่า ด้านที่ติดริมถนนก็จะต้องโดนทุบอีก ปกติแล้วทางขึ้นลงของรถไฟฟ้า MRT นะครับจะมีขนาดใหญ่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้กว้างแค่ไหนตรงนี้นะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งสุขสวัสดิ์ซอยเจ็ดสิบซึ่งอยู่ในด้านฝั่งขาเข้า ตรงนี้ก็ยังไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเท่าไหร่นะครับมีแต่เพียงเห็นมีเอาเชือกมากั้นๆไว้ ก็เป็นทางขึ้นลงนะครับที่อยู่ใกล้ กับตลาดครุในมากที่สุดแล้ว คนที่อยู่ตลาดครุในนะครับ ถ้าจะมาขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะก็ต้องเดินมา ระยะห่างก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จากซอยวัดครุในมาถึงซอยเจ็ดสิบ ก็ประมาณสองร้อยแปดสิบเมตร ก็เดินมาขึ้นที่ทางขึ้นลงที่สาม น่าจะใกล้ที่สุดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างนะครับจุดขึ้นลงที่สาม ยังไม่มีการตัดต้นไม้นะต้นไม้พวกนี้ต้องโดนตัดนะครับ ผมเห็นเขาเอาเชือกมากั้นอยู่ เป็นป่ารกทึบ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในด้านฝั่งขาเข้านะครับ ขยับถัดมาจากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ ก็มาอยู่แถวๆด้านข้างของปั๊มน้ำมันซัสโก ตรงนี้ก็มีจุดขึ้นลงนะครับ ในจุดที่สี่มีการล้อมรั้วแล้วนะผมเข้าไปถ่ายไม่ได้แล้วตอนนี้เริ่มตัดต้นไม้ รู้สึกจะมีอยู่สองสามต้น ก็พามาชมความคืบหน้ากันนะครับสำหรับสถานีครุในรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบและต้องการชมความคืบหน้างานอัปเดตนะครับของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่านะครับ ปัจจุบันนี้นะครับคนทำคลิปก็เหลือน้อยเต็มทนนะ งานก่อสร้างนะครับ ในยุคนี้เริ่มลดน้อยลงไป ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ